คุณคิดว่าเคยเจอเรื่องรักที่แปลกที่สุดแล้วหรือยัง งานแต่งงานนี้ เจ้าสาวปฏิเสธชายในฝันของเธอ แล้วตัดสินใจแต่งงานกับผู้ชายที่ ตาบอด และพิการ แต่เรื่องราวจริงๆที่เกิดขึ้นนั้น ไม่ได้จบแค่นั้น เพราะเขาเป็นซีอีโอลึกลับ และความลับในอดีตของเธอ จะเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล คุณอยากรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นต่อ อย่าพลาด ดูจนจบเพื่อค้นหาคำตอบทั้งหมด สายลมเย็นพัดผ่านลานพิธี ผ้าม่านสีงาช้างไหวเบาเหมือนหายใจ กลิ่นดอกมะลิลอยคลุ้งในอากาศ เสียงกระซิบของแขกดังเหมือนฝนโปรย เจ้าสาวยืนแข็งค้าง รอยยิ้มที่ฝึกมาเป็นเดือนค่อยๆแตกสลาย เจ้าบ่าวที่เคยสาบานว่าจะจับมือเธอ กลับถอยหลัง หันหน้าไปทางหญิงอีกคน ดวงตาเขาเย็นจนเหมือนน้ำแข็ง เธอรู้สึกเหมือนพื้นใต้เท้ากำลังจมลง เสียงหัวใจเต้นดังในหูราวกลองสงคราม แสงไฟจากโคมระย้าสะท้อนเป็นเงาวูบวาบ ทุกอย่างมืดและว่างเปล่าในชั่วครู่ เสียงประกาศถูกขัดด้วยความเงียบงัน แขกหลายคนหลบสายตา บางคนส่งเสียงหัวเราะเบาๆ เหมือนชมละครที่ไม่เกี่ยวกับพวกเขา เธอพยายามยืนให้ตรง แต่ขากลับสั่นจนเกือบทรุด มือเย็นเหมือนน้ำแข็ง ริมฝีปากไร้เสียงใดตอบโต้ ทันใดนั้น เสียงล้อรถเข็นดังเข้ามา ชา หนัก สะท้อนในโถงพิธีที่กลายเป็นเหมือนอุโมงค์ยาว ชายหนุ่มบนรถเข็นหยุดตรงหน้าเธอ ผิวซีด ดวงตาปิดสนิท ขาทั้งสองข้างพันผ้าสีขาว ทุกการเคลื่อนไหวเต็มไปด้วยความทรงพลังแปลกประหลาด แม้เขาจะมองไม่เห็นใครเลยก็ตาม เขายื่นมือออกมา อุ่น มั่นคง ต่างจากทุกสิ่งที่เธอเจอในวันนั้น แขกทั้งงานเริ่มหันมามอง เสียงซุบซิบดังขึ้นอีกครั้ง แรงกว่าเดิม หมุนวนรอบตัวเหมือนพายุ พิธีกรประกาศชื่อเขา น้ำเสียงสั่นเล็กน้อย บอกว่าเขาคือเจ้าบ่าวคนใหม่ ผู้ชายที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเห็นในงานนี้ เธอเงยหน้าขึ้น ลมหายใจของเธอสะดุดกลางอก เมื่อได้ยินประโยคต่อมา ประโยคที่ทำให้ทั้งงานเหมือนหยุดเคลื่อนไหว เขาคือซีอีโอผู้ลึกลับ เจ้าของบริษัทที่แม้แต่เจ้าบ่าวคนแรกยังกลัวจะเอ่ยชื่อ และวันนี้ เขามาเพื่อแต่งงานกับเธอ มือของเขากระชับมือเธอแน่นขึ้น ความอุ่นแล่นขึ้นตามแขน แต่ในความอุ่นนั้น มีอะไรบางอย่าง บางอย่างที่ทำให้สันหลังของเธอเย็นวาบ ชายตาบอดพูดประโยคแรก น้ำเสียงทุ้ม เรียบ แต่มีแววบางอย่างซ่อนอยู่ เป็นแววที่ทำให้หัวใจเธอเต้นผิดจังหวะทันที และก่อนที่เธอจะตอบได้ เขาก็โน้มหน้าเข้ามาใกล้ ใกล้จนได้ยินเสียงลมหายใจของเขา และกลิ่นหอมเย็นประหลาดที่ไม่เหมือนใคร แล้วเขากระซิบคำหนึ่ง คำที่ทำให้เธอรู้ว่าตั้งแต่วินาทีนี้ ชีวิตของเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เขากระซิบคำหนึ่ง เสียงเบาจนเหมือนลอยมากับลมหายใจ แต่ชัดพอให้หัวใจของเธอหยุดเต้นไปหนึ่งจังหวะ ฉันเลือกเธอ ตั้งแต่ก่อนที่เธอจะรู้ตัวเสียอีก ลำคอของเธอแห้งผาก เหมือนกลืนก้อนหินที่มองไม่เห็น อากาศรอบตัวหนาวลงอย่างประหลาด ทั้งที่เปลวเทียนยังสั่นอยู่ตามแรงลมอ่อน เธอพยายามขยับถอย แต่มือของเขากลับจับเธอแน่นขึ้น แม้จะนั่งอยู่บนรถเข็น แรงของเขากลับเหนือกว่าที่ควรเป็น เหมือนมีบางอย่างคอยประคอง ผลักดัน และบังคับเธอให้ยืนอยู่ตรงนั้น เสียงแขกเริ่มเงียบลง เหมือนทุกคนกำลังรอฟังสิ่งที่เขาจะพูด หรืออาจเหมือนกำลังมองละครที่ไม่มีใครควบคุมจบได้ เธอรู้สึกถึงลมเย็นเฉียบพัดผ่านต้นคอ ขนลุกตั้งชัน ดวงตาของชายตาบอดยังปิดสนิท แต่ใบหน้าของเขาเหมือนกำลังมองทะลุทุกอย่าง เหมือนเขาเห็นเธอมากกว่าที่ทุกคนเคยมองเห็น ลึกกว่า ชัดกว่า จนเธอรู้สึกเหมือนเปลือยเปล่าต่อหน้าเขา ฉันรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเธอ เขาพูดช้า ชัด ทุกคำหนักจนเหมือนตกลงบนพื้นเสียงดัง เธอหายใจติดขัด จังหวะหัวใจสั่นไม่เป็นระเบียบ กลิ่นดอกมะลิที่เคยหอมกลับคล้ายจะกลายเป็นกลิ่นอับชื้น เหมือนห้องที่ปิดทึบมานาน ชายตาบอดยกมือขึ้น ปลายนิ้วไล้หลังมือของเธอแผ่วเบา แต่ความรู้สึกกลับเหมือนกระแสไฟฟ้าวิ่งผ่านกระดูก วันที่เธอร้องไห้คนเดียวบนสะพานนั้น เขาเอียงหน้าเล็กน้อย เหมือนกำลังฟังเสียงที่ไม่มีใครได้ยิน ฉันอยู่ตรงนั้นด้วย แม้เธอจะไม่รู้ก็ตาม เธอชะงัก มือเย็นเชียบ ภาพความทรงจำแวบเข้ามา คืนฝนตกที่เธอยืนร้องไห้ ตอนที่คิดว่าไม่มีใครเห็น ไม่มีใครได้ยิน เขากล่าวต่อ เสียงทุ้มแผ่ว แต่เหมือนกรีดลงกลางอก ฉันเห็นเธอ ชัดเจนกว่าคนที่มีดวงตาทุกคนในโลกนี้ เธอไม่รู้ว่าความกลัวหรือความสับสนกำลังครอบงำมากกว่า ทั้งร่างกายเบาเหมือนจะล้ม แต่กลับขยับไม่ได้แม้แต่น้อย แสงจากโคมระย้าสะท้อนบนใบหน้าของเขา ทำให้เธอสังเกตเห็นรอยยิ้มบาง รอยยิ้มที่ไม่รู้ว่าอ่อนโยน หรืออันตราย พิธีกรเริ่มเรียกให้เธอขยับเข้าไปใกล้ เพื่อเริ่มขั้นตอนต่อไปของพิธี ฝูงชนเคลื่อนตัวเล็กน้อย เสียงรองเท้ากระทบพื้นดังค่อยๆชิดเข้ามา แต่ชายบนรถเข็นยกมือขึ้น เพียงเล็กน้อย ทั้งห้องก็เงียบลงอย่างประหลาด เหมือนเสียงทั้งหมดถูกดึงหายไปในอากาศ เขากระชับมือเธอ แล้วเอ่ยประโยคต่อมา ประโยคที่ทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าสู่เงามืดลึกที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน หลังจากคืนนี้ เธอจะอยู่ภายใต้สัญญาของฉัน และไม่มีทางถอยกลับได้อีกแล้ว ใบหน้าของเขาโน้มเข้ามาใกล้ ใกล้จนเธอได้ยินเสียงหัวใจของเขา เต้นสม่ำเสมอ เยือกเย็น ตรงข้ามกับของเธอที่เต้นแรงจนเจ็บ แล้วเขาก็พูดประโยคหนึ่ง ประโยคที่ทำให้ลมหายใจของเธอหยุดไปทันที ประโยคที่ทำให้เธอรู้ว่าเขาไม่ได้มาที่นี่เพราะโชคชะตา แต่เพราะเขาติดตามเธอมานานกว่าที่เธอคาดคิด ต้องการให้ฉันเขียนต่ออีกยาวแค่ไหน เขาพูดประโยคหนึ่ง เสียงเบา แต่คมเหมือนปลายมีดแตะผิวหนัง ฉันตามเธอมาตลอดห้าปี โลกของเธอหมุนวูบ เหมือนอากาศรอบตัวถูกดึงออกไปจนหมด เสียงในโถงหายไป เหลือเพียงลมหายใจของเขาที่ใกล้จนแทบชิดแก้ม ห้าปี นานเกินไป ลึกเกินไป มากเกินกว่าที่จะเป็นเรื่องบังเอิญ เธออ้าปากจะพูด แต่เสียงกลับไม่ยอมออก ลำคอตีบแน่น เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นบีบไว้ ตอนเธอย้ายหอครั้งแรก ฉันอยู่ตรงหัวมุมถนน เขาพูดต่อ น้ำเสียงเรียบจนแทบไม่สะทกสะท้าน วันที่เธอป่วยจนต้องเข้าโรงพยาบาล ฉันก็อยู่ที่นั่น ฟังเสียงลมหายใจของเธอทั้งคืน เธอหายใจแรงขึ้น จนรู้สึกว่าอกแทบแตก ร่างทั้งร่างเหมือนถูกจับตรึงกับพื้น ขาแข็งราวกับหิน หนาวจนสั่น ทั้งที่เหงื่อซึมตามไรผม แต่ฉันทำได้เพียงอยู่ไกลๆ เขายกนิ้วขึ้นแตะหลังมือเธอเบาๆ รอยยิ้มบางผุดบนริมฝีปาก รอยยิ้มที่เหมือนจะอ่อนโยน แต่กลับแฝงความครอบครองบางอย่างที่เธออธิบายไม่ได้ เพราะฉันยังไม่มีสิทธิ์แตะตัวเธอ เสียงแขกยืนซุบซิบอยู่รอบๆ เหมือนอยู่ในอีกโลกหนึ่ง แต่ทั้งหมดนั้นไกลออกไปเรื่อยๆ เหลือเพียงเสียงหัวใจของเธอกับคำของเขาที่ดังชัดกว่าอะไรทั้งหมด วันนี้ ฉันได้สิทธินั้นแล้ว ประโยคนี้ตกลงมากลางอกเธอ เหมือนหินหนักที่ทำให้เธอหายใจไม่ทั่วท้อง เขายกมือขึ้น ไล้นิ้วตามข้อนิ้วของเธอช้าๆ สัมผัสอ่อน แต่ทำให้เธอหนาวสะท้านจนหัวใจเต้นผิดจังหวะ เธอพยายามดึงมือออก แต่แรงของเขา ทั้งที่ควรอ่อนเพราะร่างกายไม่สมบูรณ์ กลับแข็งแกร่งผิดปกติ เหมือนมีกำลังที่มองไม่เห็นคอยพยุง อย่าออกแรงมาก เขาพูดเบาๆ เธอไม่มีทางดึงมือจากฉันได้ ไม่ว่าวันนี้ พรุ่งนี้ หรือวันไหนก็ตาม แสงจากโคมระย้าเหนือศีรษะทำให้ใบหน้าของเขากึ่งสว่างกึ่งมืด เงารอบดวงตาปิดสนิทของเขาทอดยาวลงบนแก้ม ให้ความรู้สึกเหมือนเขากำลังจ้องเธออยู่จริงๆ เธอได้ยินเสียงฝีเท้าของใครบางคน ชา หนัก ก้องไปทั่วโถง เสียงที่ทำให้หัวใจเธอกระตุกอย่างแรง ชายชุดดำสามคนปรากฏขึ้นด้านหลังเขา ท่าทางเป็นระเบียบ นิ่ง ราวกับได้รับคำสั่งตั้งแต่ล่วงหน้า ดวงตาพวกเขาไม่มีความลังเล ไม่มีความสงสัย มีเพียงความเคารพต่อชายบนรถเข็น และเธอรู้ได้ทันทีว่าไม่มีใครในที่นี้กล้าขัดขวางเขา ชายตาบอดเอียงหน้า เหมือนฟังเสียงบางอย่างที่คนอื่นไม่ได้ยิน แล้วเขาพูดช้า ชัด จนเธอหนาววาบไปทั้งสันหลัง เธอรู้หรือไม่ว่าเหตุผลที่เจ้าบ่าวคนแรกทิ้งเธอกลางพิธีคืออะไร เธอเงียบ คอแห้ง หัวใจเต้นแรงจนเจ็บ เขาโน้มตัวเข้ามาใกล้กว่าเดิม จนปลายผมของเขาเกือบเฉียดแก้มเธอ เพราะฉันบอกให้เขาทิ้งเธอ สายตาของแขกในงานเริ่มมองมาที่เธอ แววสงสารเปลี่ยนเป็นความไม่แน่ใจ ความกลัวบางส่วนเริ่มปรากฏในใบหน้าหลายคน แต่ไม่มีใครกล้าเดินเข้ามาช่วย เธอถอยหลังหนึ่งก้าว แต่ล้อรถเข็นของเขากลับเคลื่อนตาม เงียบ ลื่น ราวกับมันขยับเอง ฉันต้องการให้เธอเป็นเจ้าสาวของฉันตั้งแต่แรก เขาพูด เสียงนุ่มที่ตัดกับความหมายอันเย็นชา และฉันไม่ชอบให้ใครมาขวางทาง มือของเขาที่จับเธอแน่นขึ้น ความอุ่นเกือบกลายเป็นความร้อน เหมือนเลือดในเส้นเลือดของเขาไหลแรงผิดปกติ ตอนนี้ เขายิ้มบาง รอยยิ้มที่ทำให้ขนลุกไปทั้งตัว ไม่มีใครขวางได้อีกแล้ว แม้แต่เธอเอง เธออ้าปาก จะพูดจะร้องหรือจะขอให้ปล่อย แต่ยังไม่ทันเปล่งเสียง เขาก็ยกนิ้วแตะริมฝีปากเธอเบาๆ ท่าทางอ่อนโยน แต่ความหมายกลับเหมือนกรงที่ปิดลงช้าๆ อย่าเพิ่งพูดอะไร เขากระซิบ เพราะหลังจากนี้จะมีเรื่องมากมายที่เธอจำเป็นต้องฟังให้ชัดเจน เขาเอนหลังพิงพนักรถเข็น ยิ้มจางๆที่ไม่อาจอ่านได้ว่าเป็นความรักหรือความครอบงำ แล้วเขาพูดประโยคต่อมา ประโยคที่ทำให้เธอรู้สึกเหมือนเลือดในกายหยุดไหล เริ่มจากความจริงที่เธอไม่เคยรู้ เรื่องที่เกี่ยวกับครอบครัวของเธอ และเหตุผลที่ฉันเลือกเธอ คนเดียวเท่านั้น ต้องการให้ฉันเขียนต่ออีกยาวแค่ไหน ใบหน้าของเขานิ่งสงบ แต่รอยยิ้มเล็กนั้นทำให้ท้ายทอยของเธอเย็นวาบ เหมือนมีสายลมที่ไม่มีทิศทางพัดผ่านผิวหนัง เธอขยับริมฝีปาก พยายามจะถาม จะปฏิเสธ จะหลุดพ้นจากสิ่งที่กำลังโอบล้อมชีวิตเธออย่างเงียบงัน แต่เสียงของเขาแทรกเข้ามาก่อน ชา ทุ่ม ลึก เหมือนคำแต่ละคำกลั่นออกมาจากที่มืดบางแห่งที่ไม่มีแสงถึง พ่อของเธอ เขาหยุด ราวกับปล่อยให้ความเงียบกัดกินสติของเธอ ไม่ใช่คนที่เธอคิด เธอกระพริบตา เร็ว แรง จนรู้สึกแสบตา หัวใจเต้นสับสนเหมือนถูกลากไปสองทิศทางพร้อมกัน อย่าเพิ่งตกใจ เขายกมือขึ้นเล็กน้อย เหมือนกำลังปลอบ แต่กลับทำให้เธอรู้สึกหวาดระแวงมากขึ้น ฉันจะเล่าให้ฟัง ทั้งหมด ล้อรถเข็นของเขาขยับ เบา ลื่น แต่เสียงเสียดสีที่เกิดขึ้นกลับเหมือนดังอยู่ในหูเธอคนเดียว เป็นเสียงที่เหมือนลากเธอเข้าสู่โลกของเขาทีละน้อย ชายชุดดำด้านหลังสามคนขยับยืนชิดกัน เหมือนกำแพงที่ตั้งขึ้นเพื่อไม่ให้ใครเข้ามาใกล้ หรืออาจเพื่อไม่ให้เธอหนีออกไป เขาเอียงหน้าปลายนิ้วแตะหลังมือของเธออีกครั้งความอุ่นนั้นแผ่กระจายแต่กลับทำให้ผิวหนังของเธอขนลุกครอบครัวเธอเป็นหนี้ฉันเขาเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่ไม่แสดงอารมณ์ไม่ใช่หนี้เงินแต่เป็นหนี้ชีวิตเธอขยับคอถอยเล็กน้อยเสียงหัวใจของเธอตีกันจนรู้สึกชาไปที่ปลายนิ้วอากาศในห้องแน่นจนเหมือนกลืนไม่ลงเมื่อสิบเก้าปีก่อนเขาพูดครอบครัวของเธอได้บางสิ่งไปจากฉันบางสิ่งที่ควรเป็นของฉันแต่กลับถูกพรากไปเธอพยายามนึกแต่สมองเหมือนเต็มไปด้วยหมอกหนาทึบทุกภาพจำลอยซ้อนกันจนอ่านไม่ได้เขาจับมือเธอแน่นขึ้นน้ำเสียงหนักกว่าเดิมเล็กน้อยและฉันตั้งใจจะเอาคืนเธอสะดุ้งหัวใจหยุดเต้นไปหนึ่งจังหวะอากาศที่หายใจเข้าเหมือนเจ็บแปลบในอกเขายิ้มรอยยิ้มที่ทั้งอบอุ่นและน่ากลัวในเวลาเดียวกันแล้วเขากล่าวต่อแต่ฉันไม่ต้องการทำร้ายเธอเพราะเธอคือส่วนสำคัญของสิ่งที่ฉันตามหาเธอขมวดคิ้วหายใจไม่เป็นจังหวะความสับสนเริ่มก่อตัวเป็นความกลัวความกลัวเริ่มเปลี่ยนเป็นความตื่นตระหนกฉันตามหาเธอมานานมากเขาพูดเบาเหมือนกลัวว่าเสียงดังเกินไปจะทำให้เธอหายไปจากตรงหน้าตั้งแต่เธออายุห้าขวบภาพความทรงจำวัยเด็กแวบผ่านใบหน้าของแม่ความมืดของค่ำคืนหนึ่งเสียงฝีเท้าที่เธอจำไม่ได้เสียงร้องไห้ของใครบางคนที่ไม่ใช่แม่ของเธอเธอถอยหลังอีกก้าวแต่รถเข็นของเขาขยับตามอย่างง่ายดายเหมือนลำโพงใต้น้ำที่ลื่นไหลไม่มีเสียงเธอเคยหายตัวไปคืนหนึ่งเขาพูดคืนที่เธอจำไม่ได้แต่ฉันจำได้ชัดเจนเธอรู้สึกหนาวตั้งแต่สันหลังลงไปถึงเอวปลายเท้าเย็นจนแทบไม่รู้สึกพื้นเสียงแขกเริ่มกลายเป็นเสียงเบลอห่างไกลในคืนนั้นเธอถูกพาออกมาจากบ้านแต่ไม่ได้หายไปเพียงลำพังเขาเลื่อนหน้าเข้าใกล้แม้ตามืดสนิทแต่คำพูดของเขากลับเหมือนกรีดเข้าไปในจิตใจเธอเพราะฉันเป็นคนพบเธอคนแรกลมหายใจเธอสะดุดมือเย็นจนสั่นชัดความทรงจำที่เธอคิดว่าไม่มีกลับแผ่วขึ้นมาเหมือนเสียงจากน้ำลึกเขายกมือแตะปลายเส้นผมเธอชาเบา ราวกับกำลังแตะสิ่งล้ำค่าที่ห้ามทำให้เสียหายตอนนั้นเธอเรียกฉันว่าเขาหยุดริมฝีปากของเขายกขึ้นเป็นรอยยิ้มที่อ่านไม่ออกเธอรู้สึกเหมือนหัวใจจะหยุดเต้นรู้สึกว่าคำที่จะออกจากปากเขานั้นจะเปลี่ยนชีวิตเธอทั้งหมดเขาก้มหน้ากระซิบเบาๆใกล้จนลมหายใจของเขาแตะผิวแก้มเธอชื่อหนึ่งที่ตอนนี้เธอจำไม่ได้แล้วเขาเงียบไปหนึ่งชั่วอึดใจปล่อยให้ความหวาดผวากัดกินเธอจนลึกแล้วเขากล่าวเสียงชัดชาเหมือนตั้งใจให้ฝังลงในกระดูกเพราะในคืนนั้นเธอเป็นของฉันตั้งแต่ยังเด็กต้องการให้ฉันเขียนต่อยาวๆจากประโยคนี้เลยใช่หรือไม่เธอยืนนิ่งเลือดในกายเหมือนหยุดไหล ประโยคของเขาค่อยๆซึมเข้ามา เหมือนหมึกดำที่แพร่ลงในน้ำใสจนไม่เหลือช่องว่างให้หายใจ ของคุณ เธอพยายามรวบรวมเสียง แต่คำพูดกลับสั่นจนแทบฟังไม่ได้ความ เขายิ้ม รอยยิ้มที่ไม่ใช่รอยยิ้มแห่งความพอใจ แต่เป็นรอยยิ้มของคนที่ยืนยันสิ่งที่ตนรู้มาตลอด เหมือนกำลังบอกว่า ไม่ว่าเธอจะปฏิเสธแค่ไหน ความจริงก็ยังคงอยู่ ล้อรถเข็นของเขาขยับเข้ามาอีกนิด จนเธอรู้สึกถึงความใกล้ที่กดทับจนแทบหายใจไม่ออก เธอยังเด็กมาก เขาเอ่ย น้ำเสียงอ่อนลงอย่างแปลกประหลาด แต่ความอ่อนนั้นกลับทำให้เธอรู้สึกกลัวกว่าเดิม ร้องไห้จนตัวสั่น เรียกชื่อที่เธอมอบให้ฉัน เหมือนฉันคือทั้งหมดที่เธอมีในตอนนั้น เธอส่ายหน้า แรง แต่แรงนั้นกลับสั่น เพราะหัวใจของเธอกำลังเต้นผิดจังหวะจนเจ็บไปถึงซี่โครง ฉันไม่มีความทรงจำแบบนั้นเลย เธอพยายามถอย แต่ล้อรถเข็นของเขาก็ยังตามมาอย่างเงียบงัน เหมือนเงาที่เธอสลัดไม่หลุด เขาเงยหน้าขึ้นเล็กน้อย แม้ดวงตาของเขาจะปิด แต่ท่าทางนั้นกลับเหมือนเขากำลังมองเห็นสีหน้าของเธอทุกอย่าง เพราะมีคนพยายามลบความทรงจำของเธอ เขากล่าว และฉันรู้ว่าเป็นใคร เธอชะงัก อากาศรอบตัวหนาวลงทันที เหมือนมีเงามืดบางอย่างพาดผ่านเพดานห้องพิธี แม่ของเธอ เขาพูดช้าๆ เสียงเรียบ แต่หนักพอให้หัวใจของเธอจมลงไปในอก เธอเบิกตากว้าง ความตกใจแล่นวาบขึ้นมาจนร่างสั่น ไม่ แม่ฉันจะทำแบบนั้นทำไม เขายกนิ้วขึ้น แต่หลังมือเธอเบาๆ สัมผัสนี้ไม่ใช่การปลอบ แต่เป็นการกดน้ำหนัก เป็นการย้ำ เพราะแม่ของเธอต้องการปกป้องเธอจากฉัน เขาเอียงศีรษะเล็กน้อย ราวกับกำลังย้อนมองภาพที่ไกลเกินกว่าใครจะเห็น และเพราะฉันในตอนนั้นยังไม่พร้อมจะรับเธอไว้ด้วยตัวเอง ความอึดอัดเริ่มกดทับหน้าอกเธอจนลมหายใจติดขัด เสียงในห้องเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นเสียงก้องไกล เหมือนทุกคนอยู่หลังม่านทึบหนา แต่แม่เธอทำผิดอย่างหนึ่ง เขากระซิบ ผิดอย่างร้ายแรง เธออยากอุดหู อยากวิ่งหนี อยากทำทุกทางเพื่อให้คำพูดต่อไปไม่เข้าถึงตัวเธอ แต่ขากลับเหมือนฝังรากกับพื้น แข็ง หนัก ราวกับมีโซ่ที่มองไม่เห็นล่ามไว้ ชายชุดดำทั้งสามยืนเรียงเป็นกำแพง เงาของพวกเขาทอดยาวบนพื้นเหมือนกำลังคืบคลานเข้าหาเธออย่างช้าๆ เขาเคลื่อนตัวเข้าใกล้อีกนิด ความเงียบก่อนคำพูดของเขาทำให้สันหลังเธอชาไปทั้งแนว แม่ของเธอ พยายามจะทำให้ฉันลืมเธอด้วย เธอหายใจไม่ออก อกแน่นจนเหมือนมีเชือกมารัดรอบซี่โครง เสียงของเขายังคงเรียบนิ่ง แต่แฝงแรงกดดันที่ทำให้เธอแทบสุด แต่ฉันลืมเธอไม่ได้ ไม่มีทาง เขายื่นมือขึ้น ปลายนิ้วแตะปลายคางเธอเบาๆ บังคับให้เธอเงยหน้าขึ้นสบกับใบหน้าของเขา แม้เขาจะมองไม่เห็น แต่เธอกลับรู้สึกเหมือนเขากำลังจ้องเธอลึกกว่าใครในโลก เพราะเธอเป็นคนเดียวที่เหลืออยู่ เขากล่าว ชา ชัด เหมือนประโยคที่ผ่านการรอคอยมานาน ลมหายใจของเธอสะดุด เสียงในหูดังขึ้นเหมือนอยู่ใต้น้ำลึก คนเดียวที่เชื่อมโยงฉันกับสิ่งที่ครอบครัวเธอขโมยไป เขาโน้มหน้าเข้ามา ลมหายใจของเขาผสมกับกลิ่นอากาศเย็นที่ห้อมล้อมเธอ และคนเดียวที่สามารถทำให้ฉันได้มันคืน เธอสั่น ทั้งตัว เหมือนความจริงนั้นกำลังกัดกินทุกความเชื่อที่เธอมีมาตลอดชีวิต เขายิ้ม รอยยิ้มที่ทำให้ห้องทั้งห้องดูมืดลงโดยไม่มีสาเหตุ แล้วพูดประโยคที่ทำให้หัวใจของเธอร่วงตกลงไปในความว่างเปล่า เพราะแท้จริงแล้ว เธอไม่ใช่แค่เจ้าสาวของฉัน เขาโน้มหน้าเข้ามาประชิด เสียงของเขาแตะข้างหูเธอ เย็น ชัด เหมือนตราประทับที่หลอมด้วยเหล็กร้อน เธอคือกุญแจของฉัน ต้องการให้ฉันเขียนต่อจากจุดนี้อีกยาวแค่ไหน เสียงคำว่ากุญแจของฉัน ยังสะท้อนอยู่ในหูเธอ เหมือนเสียงโลหะกระทบกันในห้องปิดทึบ ก้องซ้ำ ทิ่มลึก จนปลายประสาททุกเส้นสั่นระริก เธอหายใจแรง อกขึ้นลงอย่างไม่เป็นจังหวะ รู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวหนักขึ้น หนาวขึ้น และมืดลงทีละน้อย ชายตาบอดยิ้มบาง รอยยิ้มที่เหมือนคนกำลังรอคำถามที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ คำถามที่เธอรู้ว่าต้องถาม แม้หัวใจจะไม่อยากได้คำตอบเลยสักนิด กะ กุญแจอะไร เสียงของเธอเบาราวกระซิบ แต่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวจนฟังออกชัดเจน เขาเลื่อนปลายนิ้วไล้ตามแนวกรามเธอ เบา ชา แต่สัมผัสนั้นทำให้เธอขยับไม่ได้ เหมือนถูกตรึงไว้ด้วยมือที่มองไม่เห็น กุญแจของสิ่งที่ครอบครัวเธอซ่อนจากฉัน เขาตอบ ราบเรียบ แต่แฝงแรงที่ทำให้ท้องเธอจมวูบลงเหมือนกำลังตกจากที่สูง เธอส่ายหน้า ไม่แรงพอ ไม่เด็ดขาดพอ เพราะร่างกายของเธอกำลังถูกความหนาวจับจนแทบชา ฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลย เธอพยายามถอย แต่เขาขยับรถเข็นตาม อย่างแน่นอน และเงียบกว่าที่ควรเป็น แน่นอนว่าเธอไม่รู้ เขาพูด เสียงทุ้มของเขาทำให้พื้นรอบตัวเหมือนสั่นแผ่ว เพราะคนที่เลี้ยงเธอ ตั้งใจให้เธอไม่รู้ หัวใจของเธอกระตุก ดวงตาเบิกกว้าง รู้สึกเหมือนโลกกำลังหมุนสวนทางกับร่างกาย แม่ฉันจะไม่มีวัน แม่เธอซ่อนทุกอย่างไว้ เขาพูดแทรกเสียงเรียบ แต่คมพอจะตัดลมหายใจเธอให้ขาดกลางประโยค ซ่อนจนกระทั่งต้องโยนความทรงจำของเธอทิ้ง เพื่อให้ฉันตามหาเธอไม่พบ เธอรู้สึกเหมือนพื้นใต้เท้ากำลังหายไป ทุกอย่างเบา แต่กลับเจ็บ เหมือนถูกดึงออกจากความจริงที่เธอเคยรู้จักมาตลอดชีวิต ชายชุดดำด้านหลังเขาขยับนิดเดียว แต่เสียงรองเท้ากลับดังเหมือนประตูเหล็กปิดตาย ชายตาบอดเอียงหน้าเล็กน้อย เหมือนกำลังฟังเสียงบางอย่างที่ลอยอยู่ในอากาศรอบตัวเธอ เสียงที่เธอเองกลับไม่ได้ยิน ตอนแม่เธอเลือกปกป้องเธอ เขาเริ่มพูด ช้า แต่หนักแน่น เธอถูกพาออกไปกลางดึก รีบ ลนลาน เหมือนกำลังหนีบางสิ่ง เธอขยับถอยอีกครั้ง แต่หลังของเธอกระทบเสา เสียงดังเบา แต่พอให้เธอรู้ว่าไม่มีที่ให้ถอยไปอีก เธอไม่จำอะไรเลยใช่ไหม เขาถาม ไม่เร่ง ไม่กดดัน แต่เป็นคำถามที่เหมือนขุดลึกลงไปในหัวใจของเธอ เธอสั่นศีรษะ ชา เหมือนเด็กหายทางในความมืด เขายกมือของเธอขึ้น จับด้วยแรงที่ไม่ควรเป็นไปได้จากคนที่ร่างกายอ่อนแรง และวางมือเธอไว้เหนืออกของเขา ตรงหัวใจที่เต้นสม่ำเสมอจนเกือบไร้ความรู้สึก เพราะความทรงจำนั้น เขากล่าว แม่เธอลบออกด้วยตัวเอง เธอหายใจติดขัด เหมือนอากาศหายไปจากห้อง เขาโน้มหน้าเข้ามาใกล้ กระซิบเบา แต่ชัดจนเหมือนกระซิบอยู่ในกระดูกเธอ ความทรงจำที่เธอร้องให้เรียกฉัน ที่เธอยึดชายเสื้อของฉันไม่ปล่อย ที่เธอบอกว่าเธอเจ็บ และขอให้ฉันอย่าทิ้งเธอไป โลกทั้งใบหมุนวูบ เสียงในห้องเงียบลง จนเหลือเพียงเสียงหัวใจตัวเองที่ดังหนัก แรง เหมือนกำลังกระแทกกับกำแพงในอก แม่ของเธอเห็นทุกอย่าง เขาพูดต่อ และวันนั้นเธอรู้ว่า ฉันจะไม่มีวันปล่อยเธอไป เธอสะอึก น้ำตาเริ่มคลอโดยที่ไม่รู้ตัว เพราะความกลัว หรือความสับสน หรือเพราะความจริงบางอย่างกำลังพยายามฟื้นขึ้นมา เธอเองก็ไม่รู้ เขายกมือขึ้นแตะข้างแก้มเธอ สัมผัสเพียงปลายนิ้ว แต่ทำให้กล้ามเนื้อทั้งตัวเธอตึงเครียด พ่อแม่เธอหนี เขากล่าว ซ่อนเธอ เปลี่ยนทุกอย่างเกี่ยวกับตัวตนเธอ เพื่อไม่ให้ฉันหาเจออีก เธอกัดริมฝีปาก แรงจนรับรู้ถึงรสเลือดจางๆ แต่เธอยังมีบางอย่างที่ซ่อนหายไม่ได้ เขาพูด เสียงทุ้มที่ก้องในหูของเธอ บางอย่างที่เธอพกติดตัวมาตั้งแต่เกิด เธอเบิกตา รู้สึกเหมือนหัวใจหยุดเต้นในวินาทีนั้น ชายตาบอดยื่นมือ ลูบหลังคอของเธอ ชา ราวกับกำลังค้นหาอะไรบางอย่าง แล้วปลายนิ้วเขาก็หยุด นิ่ง ตรงบริเวณหนึ่ง บริเวณที่เธอไม่เคยคิดว่ามันมีอะไร นี่ไง เขากระซิบ ราวกับค้นพบสิ่งที่รอคอยมานานหลายปี สัญลักษณ์ที่ไม่มีใครสามารถลบได้ ปลายนิ้วเขากดลงเบาๆ เพียงครั้งเดียว แล้วความรู้สึกบางอย่าง คุ้นเคย ลึก และน่ากลัว แล่นพรวดขึ้นมาจากก้นบึ้งของความทรงจำที่ถูกปิดตาย เธอหอบ เหมือนถูกดึงลงไปในหลุมลึกที่ไม่มีจุดสิ้นสุด ดวงตาพร่า หัวใจเต้นรัวจนเจ็บ เขากล่าวเบาๆ คำที่ทำให้เธอรู้ว่า ความจริงทั้งหมดกำลังจะเปิดออก ทีละชั้น อย่างไม่อาจหยุดได้ เครื่องหมายของฉัน เขากระซิบ ที่ฝังอยู่บนตัวเธอ ตั้งแต่คืนที่ฉันช่วยชีวิตเธอไว้ แล้วเขายกมือเธอขึ้น ประกบด้วยมือของเขาทั้งสองข้าง น้ำเสียงอ่อนลง แต่เต็มไปด้วยแรงครอบครองหนักแน่นจนแทบหลุดออกจากผิวหนัง เพราะเธอเป็นของฉันมาตั้งแต่คืนนั้น และฉันมารับเธอกลับคืนแล้ว ต้องการให้ฉันเขียนต่ออีกยาวๆจากประโยคนี้เลยใช่หรือไม่ เธอหายใจแรง หัวใจเต้นรัวเหมือนจะหลุดออกจากอก แต่ในความกลัวนั้น กลับแทรกความสงบบางอย่างเข้ามา เหมือนสายลมอ่อนพัดผ่านกลางพายุ ชายตาบอดยิ้มเล็ก รอยยิ้มที่ไม่ใช่รอยยิ้มแห่งการครอบงำอีกต่อไป แต่เป็นความเข้าใจ เป็นความมั่นใจที่มอบให้กับเธออย่างเงียบๆ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้น เขากล่าวเสียงนุ่ม ฉันไม่ต้องการทำร้ายเธอ ฉันแค่ต้องการให้เธอปลอดภัย และอยู่กับฉัน เธอเงยหน้าขึ้น สบกับใบหน้าของเขา ในดวงตาที่ปิดสนิทนั้น เหมือนมีแสงบางอย่างส่องออกมา อบอุ่น และมั่นคง ฉัน ฉันไม่เข้าใจทั้งหมด เธอพูดเสียงสั่น แต่ครั้งนี้เสียงนั้นมีความหวังแทรกเข้ามา ความหวังว่าอย่างน้อย ความจริงทั้งหมดก็ไม่ได้น่ากลัวเกินไป เขากระชับมือเธอแน่นขึ้นเบาๆ เป็นแรงปลอบ แรงที่ไม่ใช่การกดดัน แต่เป็นแรงที่บอกว่า เธอไม่ต้องกลัวอีกต่อไป เราจะเรียนรู้ด้วยกัน เขากระซิบ ฉันจะอยู่ตรงนี้ ไม่ว่าความทรงจำไหนจะกลับมา หรือจะหายไป ฉันจะไม่ปล่อยมือเธออีกแล้ว ลมหายใจของเธอเริ่มสม่ำเสมอ ความตึงเครียดค่อยๆคคลาย ดวงตาที่พร่ามัวจากน้ำตา เริ่มมองเห็นรอยยิ้มจากแขกในงาน แม้ทุกอย่างจะยังเต็มไปด้วยความลึกลับ แต่ความรู้สึกปลอดภัยกลับแทรกเข้ามา เธอพยักหน้า เบาๆ เป็นการตอบรับ การยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น และการเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป สายลมเย็นพัดผ่านลานพิธีอีกครั้ง ผ้าม่านไหวเบา แสงไฟจากโคมระย้าเปล่งประกายอ่อน และโลกทั้งโลกเหมือนหยุดนิ่ง เพื่อยืนยันว่าช่วงเวลานี้ เป็นของเธอ เป็นของเขา และเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความลึกลับ แต่มีเพียงความจริงใจและการอยู่ด้วยกัน เธอยิ้ม ครั้งแรกอย่างแท้จริง และรู้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป เธอก็จะไม่ต้องกลัวอีก